มอตอร์โกโกดิโกการนะเอ่อดานิยาเดอพูเนเกตเกตเลอรวายาโจดีบานเนาะเออตานิยาเดอพูเนเดเฮฮาลุปลเลอร์อาเวอัพชาลอลีนี่เนาะเลอร์อาเวท้าตอนเนี่ยโอ้พชาเลอรเนาะโอ้พชาเลอรเนาะพชาเลอร์แบบเมลาหมือเนาะโอ้ยเมลาหมือเอ่อเดอปจัดดว่าพูเนที่เนาะพูเน แต่ชาพลายเหนอโอเลนเนอเวอตาบอสค่อ์เนาะโอเว่นี่เราพื้โอ้ตรนนี้แต่นี่เนาะโอพี่มือจะอเพื้นเนาะมือเนาะวะฮี่โคผัดด้วยเนาะพือนยาเคียติยาเคียเนาะสก๊าลเวปปลาเราพืนใครเขาสก๊าปปลาใคร ตอปลาเนาะปานก็ไปเห็ดเล็กๆชาพีเดวมาเราพืชมาพืแล้วเลยอ๋ออน้ตาปลาโอชาพีแล้วเนาะพืโนอบชาพีแล้วเนาะอพีมือ้าพืมือเนาะโอนี้เป็นนี้ดี่เราพืจะดินเราพีเดียว ออแก่อนนีนี่อ๋อก่นมืนี้แลวนะมาดนบรรยะกาทาทากาาบ่อดแน่เยนชลุชิลุนี่อปพจีเลยนะเพได้เดยรอเลยบาว่าพึ่าท่าอก็รอนยไรเีพ่งแกเวทบ่อยไม่คือเดไปหดเลยเนา้วานี้นพื่อเมตตสที่ไนเจใหาเลยนยนท่าน อ๋อพ at you know? mm hmm. ื้นป่ายอมไม่ลัมือพี่เราเนาะป่าชาลูนับชาเกดุรอพื้นก็ชาพี่เกดุมาหน่อยเหตุว่าป่าเห็ดเล็กแรงก็เนาะเคว่าจะโจนตึกเกดิสนนี่ป่าจะเล่นชาเล่นฮิตพอกันเนามันก็ไปเหตหาเล็กแรงมันก็เนาะว่ากว่าชาลูเกดุมาแล้วเนาะตาหลอดตาเกลยทอเจียวละตาโจโค่เนาะปลาเกดุมาเนาะ หักว่าดูขอว่ารูดูบ้าดอพูดสอขาบ้าดอบ้าเต้ราได้มีเมียน่อยรูลานทดะบ้ดอเตราแดงมีข้อทิศสู้ไอ้ข้อข้อที่นาะใครจะบอกข้อข้อที่สู้ไอ้ตาโพตาลีดอดุ้ยตาสู้ตาซ่าเลยๆอีข้อเนะ วานี่โเคเ,เก่งจ้ะโอ้เดระจกลอปารด,ดป่านเนาะเดโคและเคืเคืดาวตูได้ดาวต,ตูได้ตา,า,า,าเลยเล็บวาลอด้วยไหรอเนี่ยาเลทอบาหตาเนี่ยวนวโคข้อทีที่เนาะ Lúc hạ quá đột đã đầu bởi bà lò hô tuyên nóng bà lò hạ quá đột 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 quá ta hệ ô bà đó nha, la là khó thì tu ta phô ta lề lề su đồ xa hả lề kìa xa cô chì xa nó qua khởi dễ nó ô thì nè xê lề lề mà có đồ lề qua khó qua xa ta khởi lộ nó สุดาดีเลยอัดขอดบน่ะบัาบาดาอัททอรกรอตีเนาะบับชากรีดูมาหล่อเลยหลอโอจิแต่ซอกเขาเ,เาสืยแปะแล้วเนาะบัดจะเฮเกมาซอกขาลวยเนาะแต่รอดักเล็กีนึกว่าราชิโนลอ,อยว่าหลอโอดูมาเลยแล้บาาวบัดอซอกขากุตินะปา โลดูบ้านนะโอลแต่เคกลานี่ป่าพื่อากูติแว่นี่เนาะโอลแต่เหกลานี่ว่าข้อที่อย่งเนาะที่ข้อที่อย่งคเอ็ปโดูานเ้เนี่ยได้เลยโคข้อที่วิธีเนาะเปเลยหาตาดอนและพืสอคาคอนะอกูตินะั่นแหละแลเราครเรียเนี่ยต้ตนๆนะ à khó thì đâu ô đồ qua đi lên và đã lôi cái nhà bà khởi lên dù đồ qua nó lò đâu mà là khỏe về quay ô đồ mà tỏ nhà à có phê đá bắt đó cực cả cha nó ở qua này tỏ ba về khá quá คือการจะมีเมล่เอาไว้คู่คดทีเนาะว่าสู้ได้โพดาลีดอดูโอุดมว่าว่ววาเคยเลยละ่ะดอสู้เไยอีพืชโซคาไบอากุติดาแลยเนาะรอดูมากหลังกว่าปูน,นี่เต็มมือเนาะพืชโซคาเต็มมือดาเลยรอดูมากหลังคดทีเควไปเว้ยพื้ช เอาเวเนกูตีแทมเลยเนอเนมีแทมเพลยนะนมีแทมเพลยเหรออละนมีเปลี่ปลาเราเพื่ปลาเราอด้วยเหรอเราที่พี่ดัาเรื่อกระเทียวชาเนอะตี๋ยเปล่าเพลยรอเราเหมือนดดดูยังคีบเลยเนอเตเลต่อขาไงเตลต่อขาไนเต้ตีตาเขื่นตตาขึ่อนเนอเตเลต่อขาอะเตเต่อขาลรอเนอ เดี๋ยชีเราเือเดืองเมูกทีวีดูเตมูทีวีนะเดอดเล่าเฮ้ยอาจารย์มัสู้ตาตาคลคือรนี่อันสู้พ่นี่เนี่ยแต่รดเดนลีเฮี้ย่าน่ะเพื่อเฮ้ต้เฮ้ต้องก็อยู่แตเหลือทีเนาะมูซแาะเลยเนาะล้เลกดนัน่งสู้ได้เจเนาะ cô cottage đuổi mùi taba đa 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 xa bà đa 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 được đa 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 xa đa qua đa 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 mình đa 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 ว่าเราเลเู้น่ปาเนาะนี่ผาไปเลอับาบนี่โอเด็ปนะ <c oughs> ัูดเสเนาะกะเลอดิัดโดดูดเนะาะทำมันทำมันชาด้มาอะไปลาคปหาปกกเกล่นะเนาะปาตะเวคือยืแลเนี่ยเนาะ เลโคกเลคเดอเวพืตูเวเดทผ่าโดเลยเลผาดผาทอแต่ว่าคือยอลยนเนาะคือโดมาล้ปะเมฮเวตาบอผีว่าดโอ้กมืออดอกแตคือจดีโอสุดยออยู่เสักครั้นึ่งเ่ยเนาะบ้าตาเฮเวมาตาบอลุ้ยเยอโลานะสู้เดอพื้นสูดอลลาะอะไร ว้าว่าโกมีมเลยบาดอสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ไม่ได้มาเสียดายเนะาะแต่คือดูวยมาหรายท่านิง่ะเฮ้ยบ้ากว่ามีเฮ้ยบ้าปว่าทีา่ชาวคนแล้วเจ้าหนึกว่าโซคาลุยแต่เนาะอะ,อะกลอเซ้ยมือเนาะจะใช้ตัวแก้ใบแจกล้อลอยลอยเสียมือเลยเลยอะไร ไปหตีเวลปชาลินเอาะก็ผืวอลนี่โคนอต้ารู้ชาลุลละรอเดวมีโคไปถ้ดเแกสาลานเนาะสารลอมีฮะมาทารลาดีลอเนาะเยกว่าด้อสารลาวติทานเนาะมาดูอ้มีะเน่โอเดขานะลาปุ่นโอเดขานะเทียมาดู พอมีอทีนาสาร้าด้เีมาลพอพอมีพอทีพุซอกาไอ,อ,อพอมีพอทีเดี๋ยวอตากอ,อกาตาอ,อ๋อเหรอวะเนาะเทียพุสอกาสัวเดเซ่เธอารารเลยเลยแต่โหลดมาหลอกโม่เนาะวัดตอไวนไอโหลดรถเก็เลยเด้อ ด้เมียดีเลยตอเหวบาดอก็รักขานอยอยู่แตมาปะอยแต่ดีเลยมู่บาดอรุลรเรกเลยด้มีตอแวนอบาดอตอแฮเฮียเลอปัวพอนยางมานึกว่าเขาถี่ใหญ่โอมาเตผ่านดผาริเลเลกินมาหรอคาร์ลอคือดูมาหรอหน่อยชาล้อดมาหรชา์แล้วขยาดโแบบว่าเป็นตัทอด ถ้าเท่าที่เท่าเที่ยวอย่างเนาะไปธรรมชาติปล่อยแต่แขวะไปถ้าข้าวพีไปเฮดมึงก,กน็นเนี่ยเนาะนี่ถ้าข้าวว่ถ้าข้าวแกเคยสู้เนาะสู้ดาพอดอดุยถ้าข้าวเนาะอแชมเมลามือเพื่อ,อย่านนเนาะไอ้ปะฮิตตว์เมลามือเพื่เนาะเอ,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 อาไปอภิรัตซอยางเคยเลยละ ดี oui. ่อแว่ป่าตะวัมได้มาฮิดด้วยเนาะไอโจเนอตืมมาหกเนาะป่านอนเรียกว่ายาจ่ะป่านอกาเคยเฮท่อบพโจพิโอตืมมาหกเนาะอันน้อยอยได้ไ้อพกาดสารมันลาไปลาสีด้วยข้อที่แล้วสู้ะนพอจะล่าทุ่ดดูดยพอจะดอดูเนาะสูง ยญญอ,ยอยู่อะพะยอฮะลูพี่นี่คนไทยหรือเกลียะคนไทยใช่ไหมไม,ไม่ใช่เกลียะนะทำไมขยานจ้าลูพี่ <c oughs> วัดวัดลูพี่นี่สะอาดเนาะี <c oughs> ่าความสะอาดหู่โอย่ยาดีเลยน่าอยู่มากเลยนะลูพี่<อ>มาอยู่ได้กี่ปีแล้วลูพี่นานแล้วนานแล้วเนาะชอบไหมที่นี่พี่ กว่าปีแล้วแหละโอ้เสรษฐวาช่อที่นี่ผมมาที่นี่ผมอยากช่อเลยนะพี่มันน่าอยู่มากเลยลูกพี่ในมันสะอาดเลยแหละผมอยู่บ้านวายาโจลูกพี่เคยไปนะเคยๆอยู่บ้านวายาโจ้ไงมากับไอ้ลูตาไงใช่ใช่ลูตาที่อยู่วายาโจนะเขาเขาบอกว่าไอ้ที่นี่น่าอยู่ไงเขาก็เลยชัวเราเรามาถ่ายวีดีโอดูไง น่าอยู่มากเลยเลยลูกพี่เอ้มีพระกี่อลูกพี่มีสามสามนะอ๋อแล้วก็มีลูกศิษย์ด้วยนะเยอะไหมกี่คนลูกพี่็คเลยคือสขาตลานะมันก็ช่วงสาเลือหนด้นะปลาหนได้มีโยโยแล้วก็ขยฮบนอนนี้ชีบเลยดิ่หมืนาโอ้มือแมกาดัชาแเหยอนนะ น er ั่นี่ยกเร้าอมือถือโอหสอาเจนตัวบชาดอดูนชาดถจมาดีอม2มอเนาะเฮลิีนี่อมอเชาด้ดิมือมาลอเตนะโอแกเปกันลรโอเลุยอะไรเลุยกันเนะโอมน่แต่ถ้บินนี่ดีเลยนะบิถ้าบินนี่จกมือจ้ะ ตัวเข้าเสื้อป้าเนาะปะเมื่อเปปาดิปะเมื่อเปปาที่ว่าย่อเสื้อป้าแกอยู่ป่าก็ได้ ดีกว่านอ้ออช้าเลยเนอมันทำแบบอะไร้หาเลยเนาะวัดเมรำเมือเนาะเอาไวโ้โอเวลลหมู่ที่แปดเนาะตาบุแม่สอนเนาะอำเภอท่าสอย่าเนาะจังหวัดตากเนาะเช้เา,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 าเลยป่ากีตัวมาเนาะเนาะมันตามัตายเห้หาเลยเห่ฮันี่ยเนะาะครั้งหนึ่งมันตายเห้หาบ้า่าเสียได้เนะาะครั้งหนึ่งในชีวิตม,าตามันตายเห่บ้าบ่าด้เนาะปอยเยอเยอะเห่เนาะเยอะรู้ติว่า เดี๋ยวมีความรู้สึกเหรมาแล้นะดิท่อรู้สึกเอาไปแเรยอะเจนสบายนะดิทว่าเอกระโกวันน้อวอาจเยนนะเยนนะช่เลยก็ดีก็กาเออตาขี้เราเพ่อดูไปแล้วเนาะก็ดีก็การมีชอเดอฝากกดไลค์กดติดตามกดสับคลายที่กนลัใจและสัจเจนเอาดีครับ